สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หมอนทองมา แจ้งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะในเครือข่ายของ True Move นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กันยายนนะคะ ตอนนี้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ True Move บอกได้เลยว่า แรงเร็วแล้วก็ถูกมากค่ะ เพราะว่าเน็ตเขาได้เพิ่มความเร็วมาเป็น สอง เท่าเลยนะคะ เน็ตเพิ่มเป็น สอง เท่าแล้วราคาไม่แพงถูกที่สุดเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนไปชมหมอนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องหมอนทองจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่า มีให้เลือกอยู่ สาม แพ็กเกจนะคะสำหรับคนที่ใช้งานน้อยนะคะเน็ตก็คือความเร็วประมาณ หนึ่ง เมกะบิต และความเร็ว แปด เมกะบิต และความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะว่า มีแพ็กเกจอะไรบ้างแล้วกดรหัสอะไร ทุกทุกแพ็กเกจที่หมอนลงให้วันนี้เป็นระบบเติมเงินนะคะ สามารถซื้อซิมใหม่ราคา สี่สิบเก้า บาท ลงทะเบียนซิมแล้วเติมเงินเข้าไปแล้วก็กดรหัสตามที่หมอนบอกนะคะ แล้วคุณก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะคะ สามสิบ วัน ระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆเดือนนาน หก เดือนด้วย หรืออาจจะมากกว่า หก เดือนก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะ ไม่มีโทรฟรีให้ ใครที่ต้องการโทรฟรี เดี๋ยวหมอนจะมีแพ็กเกจให้เลือกอีกว่า คุณเติมเงินไปอีกเท่าไหร่ คุณจะได้โทรฟรีแบบทุกเครือข่าย อันนี้ก็คุ้มสำหรับคนโทรฟรีด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่เน้นโทรฟรี สาม แพ็กเกจนี้ คุณเลือกได้เลย คุณใช้งานมากน้อยขนาดไหน แล้วได้ Wi-Fi ของ True Move ฟรีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ เน็ตไม่จำกัด บอกได้เลยว่าเน็ตแพ็กเกจนี้โปรนี้ถูกมากๆเลย สำหรับคนที่แบบว่าใช้งานไม่เยอะนะคะ เล่นเฟซเล่นไลน์นะคะ Messenger นะคะ แล้วก็ใช้แอปเป๋าตังได้นะคะ ตัวนี้ความเร็วไม่ลดสปีด ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท นะคะ ให้สำหรับพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เล่นได้เลย ดู YouTube ก็ได้นะคะ หนึ่ง เมกะบิต เพราะว่ามันเป็นเน็ตไม่ลดสปีดนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย หนึ่งร้อย บาทไม่แพงนะคะ ถ้าใครต้องการก็กดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง แพ็กเกจตัวนี้เพิ่มความเร็วจาก สี่ เมกะบิต เป็น แปด เมกะบิตนะคะ แต่ราคายังเท่าเดิม ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ราคาที่หมอนแจ้งรวมภาษีแล้วนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้เน็ตความเร็ว แปด เมกะบิตนะคะ แพ็กเกจนี้ก็ขายดีนะคะ ถือว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ เป็นอีกเท่าหนึ่งเลยนะคะ ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่เติมเงินเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราต้องการก็กดรหัสตามนี้ค่ะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งสองศูนย์เจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สาม แพ็กเกจนี้นะคะ เปิดตัวแรงมากค่ะ จากเดิมเน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตเท่านั้นนะคะ แต่เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ เมกะบิต ราคาเดิม สองร้อย บาทเท่านั้นเอง สองร้อย บาทนี้เล่นได้ตลอดทั้งเดือน เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดได้ Wi-Fi True Move ฟรี แต่ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ เพิ่มเน็ตจาก สิบ เป็น ยี่สิบ เมก ถือว่าเร็วแล้วก็แรงนะคะ ใช้เรียนใช้ทำงานได้เลย แชร์ Wi-Fi ได้เลยนะคะ เน็ตไม่ขาดช่วง ถือว่าขายดีมากตัวนี้ เพราะว่าเปิดตัวมาแรงเลยนะคะ ใครต้องการก็ให้กดรหัสตามนี้นะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ
ต่อมาแพ็กเกจเสริมสำหรับคนที่ต้องการโทรฟรีนะคะ หลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแล้ว สามารถสมัครโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเดือนละ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ โทรไม่อั้นเลยนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาที วันหนึ่งโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน สิบห้า นาที ถ้าต้องการกดรหัสตามนี้นะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ อันนี้คือคนต้องการโทรฟรีเติมเพิ่มเข้าไปนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ